ตัวต่อมาเรียกว่าทังสเตนฮาโลเจนนะก็คือเป็นตัวพัฒนามาจากหลอดไส้นั่นแหละเพียงแต่ว่าเราเอา กระเปาะมาซ้อนอีกหนึ่งชั้น นะครับตัวหลอดไส้ก็จะตัวหลอดไส้ก็จะย่อมลงไปเขาเรียกว่าหลอดควอตซ์แต่ยังมีไส้หลอดตรงกลาง นะเพียงแต่ว่าชั้นของกระเปาะแก้วก็จะเสริมเข้าไปอีกชั้นหนึ่ง แล้วก็เติมสารที่เรียกว่าสารฮาโลเจนเติมเข้าไป นะสารพวกนี้ก็จะทำให้ความสว่างของหลอดมากขึ้นเห็นไหมจากเดิมที่เคยเป็นหลอดไส้ธรรมดามันก็จะกลายเป็นกระเปาะแก้วควอตซ์แล้วก็มาซ่อนอยู่ ในกระเปาะอีกชั้นหนึ่ง นะครับเนี้ยตัวนี้ก็เหมือนกันกระเปาะอยู่ด้านในแล้วก็จะมีอ่า เขาเรียกว่าครอบอยู่ด้านนอกนะหรือกระเปาะแก้วครอบอีกชั้นหนึ่ง นะครับไอตัวที่ให้แสงก็คือตัวนี้ แล้วก็เติมพวก สารที่เรียกว่าไอโอดีนเติมเข้าไป นะครับแล้วก็มีการก๊าซเฉื่อยเติมเข้าไป นะครับก็จะเป็นการกำเนิดชื่อใหม่ของทังสเตนฮาโลเจน นะซึ่งก็ยังมีไส้หลอดเหมือนเดิมนะความหมายก็คือถ้าไส้หลอดขาดก็คือจบข่าว นะนี่อันนี้คือหลอดที่เป็นทังสเตนฮาโลเจนที่เรามักจะเห็นมันในหลอดที่เรียกว่าหลอดสปอตไลท์ นะแบบสองขั้วนะ นะซึ่งหลอดพวกนี้เวลาคุณจะจับจะเปลี่ยนต้องระวังนะครับอย่าจับโดยตรงอย่าจับโดยตรงด้วยมือ นะครับเพราะว่ามือของเรามันจะมีความชื้นนะ มันจะไปเกาะบนผิวของตัว ซึ่งเวลากระแสไฟฟ้าไหลผ่านปุ๊บมันก็จะมีความแตกต่างของอุณหภูมิ ผลที่จะตามมาก็คือไส้หลอดจะขาดได้ง่ายมาก นะเพราะฉะนั้นเวลาจะจับไอ้ต้องมีผ้า หรือกระดาษมาลองนะจับแล้วก็เปลี่ยน นะครับถ้าไปเผลอจับคุณก็ต้องใช้ผ้าชุบแอลกอฮอล์แล้วก็เช็ด นะแล้วรอมันแห้งแล้วก็ แล้วก็เอาผ้า ที่แห้งจับแล้วก็เปลี่ยน นะบางทีไปเผลอจับไง ไปเผลอจับใส่นะครับคุณก็ต้องใช้ผ้าชุบแอลกอฮอล์เช็ดก่อน นะแล้วก็รอให้มันแห้งแล้วก็ค่อยไปเปลี่ยนที่ให้ถูกต้องนะครับอันนี้เขาเรียกว่าทังสเตนฮาโลเจนแบบสองขั้วนะฮะ จุดเด่นก็อยู่ที่อุณหภูมินะองศาเคลวินก็จะสูงกว่าหลอดไส้ อยู่ที่ประมาณ สามพัน ถึง สามพันสี่ร้อย นะครับอายุการใช้งานก็อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สามพัน ชั่วโมงนะอายุการใช้งานนานขึ้นนะ ประสิทธิภาพก็จะอยู่ที่ สิบสองถึงยี่สิบสอง ลูเมนต่อวัตต์ซึ่งสูงกว่าหลอดไส้ แต่จุดเด่นจริงๆที่โดดเด่นมากที่สุดของมันก็คือ ซี อาร์ ไอ นะ Color Rendering Index หลอดทังสเตนฮาโลเจน ประเภทที่เป็นหลอดกระเปาะนะไม่ใช่เป็นหลอดหัวท้ายนะถ้าหัวท้ายเนี่ย ไม่น่าจะถึงไม่ถึงอยู่แล้วล่ะเพราะแสงมันจะออกเป็นส้มๆนะแต่ถ้าเป็นหลอดที่เป็นหลอดกระเปาะเนี่ยเดี๋ยวจะมีภาพไปดูว่าหลอดกระเปาะเป็นยังไง ไอ้ตัวนั้นดัชนีสูงสุดถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าเป็นหลอดที่มีลักษณะ เฉพาะ ด้านที่ดีที่สุดเรื่องของดัชนีความถูกต้องของสีสูงมาก นะครับเครื่องฉายภาพยนตร์เนี่ยก็ใช้หลอดประเภทนี้ เครื่องฉาย overhead นะถ้ายุคประมาณสิบกว่าปีที่แล้วผมยังสอนด้วยการใช้เครื่องฉายภาพข้ามศีรษะ นะก็มีแผ่นใสมาปิ้งนะเขาเรียกว่าปิ้งแผ่นใส แล้วก็ฉายภาพนะก็คือทำหน้าที่แทนโปรเจคเตอร์ เมื่อก่อนเวลาผมสอนผมก็ต้องเขียนแผ่นใสแล้วก็มาสอนปิ้งพวกเราแล้วก็ ฉายขึ้นไปบนจอนะเขาเรียกว่าเครื่องฉายภาพข้ามศีรษะ ปัจจุบันแทบจะไม่เหลือละพังไปหมดละก็ใช้เป็นหลอดชนิดนี้ เครื่องฉายสไลด์อ่านั่นก็ยุคก่อน เครื่องฉายภาพข้ามศีรษะอีกมันจะเป็นฟิล์มสไลด์ก็ใส่เข้าไปในบล็อกบล็อกบล็อกแล้วก็ฉายขึ้นไปบนจอ พวกนี้ก็ใช้ ทังสเตนฮาโลเจน นะครับรวมไปถึงโปรเจคเตอร์เนี่ยโปรเจคเตอร์ที่คุณใช้ในห้องเรียนอะไรต่างๆพวกนี้นะครับในการฉายภาพขึ้นจอก็ยังเป็นทังสเตนฮาโลเจนนะ เป็นหลอดที่มีคุณภาพแสงดีความเข้มแสงสูง นะครับใช้ในอุปกรณ์พวกนี้พวกโปรเจคเตอร์พวกฉายสไลด์พวก overhead projector เนี่ยเขาเรียก overhead projector เนาะก็คือเครื่องฉายภาพข้ามศีรษะ นะครับจุดเด่นของเรื่องดัชนีความถูกต้องของสีจะสูง นะครับเพราะนั้นการการใช้งานหลอดฮาโลเจน นะครับก็ต้องระวังเรื่องของการสัมผัสกับตัวกระป๋องแก้ว เพราะตัวมันเองก็จะมีความร้อนสูง นะครับ เวลาไปจับก็จะร้อนนะเวลาจะเปลี่ยนก็ต้องระวังนะครับ แบบที่เราอาจจะเคยเห็นก็คือแบบนี้เป็นสปอตไลท์เนาะจะเป็นฮาโลเจนแบบสองขั้ว ก็จะใช้กับโคมที่เป็นโคมสปอตไลท์ นะครับตรงหน้าหน้ามหาลัยเราก็ยังพอมีอยู่นะที่เขาติดตั้งอยู่บนทางเดินแล้วก็ส่องลงมาตรงลานลานลานบัวใช่ไหมนะก็ยังมีบ้างนะครับก็เป็นลักษณะหลอดประเภทนี้ให้แสงค่อนข้างเยอะ นะไฟส่องถนนไฟจอดรถอะไรพวกนี้ นะแต่เป็นหลอดแสงส้มๆนะ พวกนั้นก็จะเป็นพวกหลอดทังสเตนฮาโลเจนแบบสองขั้วนะครับ นี่เป็นหลอดรุ่นนี้นะฮะเป็นทังสเตนฮาโลเจนแบบสองขั้วข้างในก็มีไส้หลอด มีหลอดควอตซ์มีไส้ทังสเตนมีสารไอโอดีน นะครับอันนี้เป็นเป็นชนิดหนึ่งเนาะของทังสเตนฮาโลเจน นี่ก็เป็นส่วนประกอบนะครับสามารถอ่านเพิ่มได้นะตัวที่เราเติมเข้าไปก็คือตัวสารไอโอดีนนะครับเป็นสารในตระกูลที่เติมเข้าไปใหม่เพิ่มประสิทธิภาพ นะครับมีก๊าซฮาโลเจนรวมเข้าไปด้วย ก็เป็นตัวแปรตัวหนึ่งที่ทำให้แสงมันมากขึ้น ดัชนีความถูกต้องของสีดีขึ้นนะครับ ไส้ยึดมีส่วนประกอบอยู่นะครับ หลักการทำงานก็จะเป็นการปล่อยประจุออกไปแล้วมันก็จะไปดึงอนุภาพกลับมานะทำให้ไม่ไม่มีการสะสมบริเวณผิวด้านในของไส้หลอด นะครับก็ทำให้ไส้หลอดตัวเนี้ย สวยงามอยู่ตลอดเวลา นะเดี๋ยวผมมีคลิปวิดีโอนะครับอาจจะ เปิดให้ดูไม่ทันเดี๋ยวผมจะโยนไปในกลุ่มทีมให้พวกเราได้ไปเปิดเล่นกัน ในส่วนของหลอดไส้แล้วก็หลอดไอโอดีนด้วยนะครับ มันก็จะมีกระบวนการในการทำงานของอนุภาคทังสเตนซึ่งมีบทบาททำให้หลอดพวกนี้มีแสงใสแวววาวอยู่ตลอดเวลา มันจะแสงมันจะไม่ค่อย drop ไม่เหมือนหลอดไส้นะหลอดไส้เวลามันมันหลักการมันเผาใช่ไหมมันก็จะมีขี้เถ้ามีควันอะไรพวกนี้ ภายในไปสะสมอยู่บนผิวของด้านในของตัวหลอดไส้ นะแต่ตัว ทังสเตนเนี่ยมันจะมีอนุภาพไปดึงประจุกลับมานะเพราะนั้นไอตัวขมงเขม่านะมันจะไม่ไม่ไปสะสมบริเวณที่ผิวด้านในของหลอด มันก็เลยทำให้ให้แสงมันใสอยู่ตลอดเวลานะครับ นะเดี๋ยวจะเอาคลิปโยนให้ไปดูนะ มันไปไล่จับกลับมานะ เพราะนั้นในส่วนของการดึงพวกนี้มันก็จะทำให้ค่าอายุการใช้งานหรือค่าดำเขาเรียกว่าค่าดำรงลูเมน นะหรือพูดอีกอย่างนึงก็คือความเสื่อมของแสงเนี่ย ค่อนข้างจะจะน้อย นะอาจจะจะดีกว่าหลอดไส้นะครับดีกว่าเยอะๆเลยแหละนะครับก็คือมีประมาณ แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ศูนย์จุดเก้าแปด เลยนะครับในส่วนของค่า ค่าการดำรงลูเมนนะครับ การเอาไปใช้งานไปใช้อย่างไรนะครับมันก็จะมีหลายรุ่นเนาะถ้าเป็นแบบสองขั้วเมื่อกี้เราก็ไปใช้กับไฟที่เป็นไฟส่องพื้นที่ส่องบริเวณนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบจานสะท้อนขนาดเล็กเราก็จะไปใส่ในตู้โชว์สินค้า นะโชว์เรื่องของอ่าเครื่องประดับนะหรือเอาไปส่อง ภาพวาดในนิทรรศการในพวกนี้ทังสเตนฮาโลเจนจะเหมาะกับมันมากนะครับ นี่เป็นหลอดประมาณนี้นี่เขาเรียกว่าเป็นหลอดที่มี ตัวกระจกสะท้อนนะเป็นหลอดขนาดเล็กๆนะแล้วก็มีขั้วให้เราเลือกหลากหลายรูปแบบนะจะเป็นขั้วดิสหรือว่าขั้วเสียบหรือปัจจุบันมีขั้วแบบหมุนได้ด้วยเป็นแบบขั้วเกลียวเออมีหลายรุ่นนะปัจจุบันนะครับพวกนี้ก็จะไปไปอยู่ในพวกตู้เครื่องประดงประดับนะครับ นี่ นี่ก็เป็นลักษณะของหลอด นะฮาฮาโลเจนนะทังสเตนฮาโลเจนแบบดิสแบบแบบแผ่นสะท้อนนะหรือขนาดเล็กนะ นี่นะพวกเราน่าจะพอจะเห็นพอจะนึกภาพอ๋อได้ละนะฮะว่าเป็นเป็นหลอดประเภทนี้นี่เองนะเป็นหลอดไส้นะแต่เป็นตระกูลของทังสเตนฮาโลเจนนะครับใช้หลักการของการเผาไส้ให้ร้อนเหมือนกันเพราะนั้นไอ้ตัวตรงกลางตรงนี้อย่าไปจับเล่นนะฮะ ตรงนี้มันก็เป็นตัวสำคัญนะบางรุ่นเขาจะมีกระจกปิดเลย เพราะว่ากันไม่ให้คนไปจับแต่บางรุ่นไม่มีนะเพราะนั้นโอกาสที่คุณจะไปจับ โดนก็มีนะเพราะนั้นเวลาจับก็จับด้านนอก นะครับความร้อนจะสูงนะหลอดพวกนี้นะครับ เนี่ยขั้วหลอดก็มีแล้วแตกต่างกันไปเป็นแบบเข็มเป็นแบบดิสหรือเป็นแบบที่เป็นขั้วเกลียวก็มี นะครับมีหลากหลายนะครับ การเอาไปใช้งานก็อาจจะเป็นโคมไฟอ่านหนังสือนะครับ ไม่ค่อยเจอนะอ่านหนังสือแต่อาจจะไปทำได้นะแต่ที่เจอมากๆก็จะเป็นพวกเนี้ยส่องตู้สินค้าส่องสินค้าในตู้โชว์ นะอันนี้จะเจอเยอะหรือส่องพวกป้ายพิพิธภัณฑ์ นะหรือเอาไปใส่บนเพดานสูงไอ้พวกนี้ต้องเป็นพวกวัตต์สูงนะ แต่ถ้าเป็นวัตต์สูงสูงมากๆเราก็จะไปใช้เป็นพวกเมทัลฮาไลด์ดีกว่านะเพราะว่าอายุการใช้งานมันก็ยังถือว่าขาดไวนะถ้าเป็น เพดานสูงนะ มากๆเนี่ยเราไปใช้เมทัลฮาไลด์น่าจะดีกว่า เท่าที่เจอพวกหลอดประเภทนี้ก็คืออยู่ในนี้ในตู้โชว์ต่างๆเห็นไหมตู้โชว์สินค้านะครับตู้โชว์เพชรโชว์พลอย นะเพราะเราก็ต้องการสีที่ถูกต้องด้วยเนาะ นะขนาดมันก็เล็กด้วยไง เล็กแล้วก็มีขั้วหลอดนิดเดียว นะมันก็จะไปซ่อนอยู่ในตู้ได้แล้วก็เปิดไฟมันก็สว่างได้ละ นะครับเนี่ยครับหลอดมันก็จะอยู่ตรงนี้เนี่ยในขอบขอบตรงนี้นะครับ หรืออยู่ตรงนี้นี่เห็นชัดเลยนะเวลาเปิดก็จะเป็นอย่างนี้นะสีสันก็ถูกต้องนะครับ สวยงามและโดดเด่นนะเวลาไปส่องมันก็จะเห็นชัด นะครับ ถ้าเป็นหลอดประเภทนี้ใช่ไหม หลอดที่เป็นเราเรียกว่าสปอตไลท์เนี่ยมันก็จะเป็นทังสเตนฮาโลเจนแบบสองขั้ว แสงที่ได้ก็จะออกเป็นเหลืองๆนะครับแล้วก็จะเหมาะสำหรับ ไฟถนนในในในพื้นที่ส่วนตัวเนาะเขาเรียกว่าในพื้นที่ ของตัวเองอะไรเงี้ยไฟส่องสนาม ลานจอดรถง่ายๆนะที่มันไม่ได้ซับซ้อนอะไรมาก นะครับไม่ต้องการแสงที่มันเป็นแสงขาวจั๊วๆนะราคาไม่แพงพวกนี้ก็จะนิยมใช้ประเภทนี้กันอยู่ นะครับลานจอดรถอะไรเงี้ยที่ที่รับฝากรถอะไรเงี้ยก็ยังใช้กันอยู่นะเป็นทังสเตนฮาโลเจนนะ การระวังก็คือเรื่องของการจับตัวหลอดด้วยมือเปล่านะฮะ ถ้าเราไปเผลอจับก็เอาผ้าแห้งชุบแอลกอฮอล์แล้วก็เช็ดให้ทั่ว แล้วก็ปล่อยให้แห้งเนาะเสร็จแล้วก็ ค่อยเปลี่ยนก็คือต้องจับ เอาเอากระดาษมาลองเอาพลาสติกมาลองผ้าแห้งมาลอง แล้วก็เปลี่ยนนะครับอย่าไปจับโดยตรงไม่งั้นก็หลอดมันก็จะขาด นะครับ ถ้าเราไปเผลอก็ใช้วิธีการที่บอกเนาะก็คือผ้าชุบแอลกอฮอล์เช็ด นะครับ นี่เห็นไหมห้ามจับหลอดขณะที่ยังใช้งานอุณหภูมิจะสูงมาก นะครับหลอดฮาโลเจนก็จะมีคุณสมบัติก็คือสามารถไปใช้กับแรงดันที่หลากหลายนะครับ อย่างเช่นมันจะไปอยู่ในพวกไฟฉุกเฉิน นะไฟฉุกเฉินมันก็จะมีแบตเตอรี่เนาะเป็นตัวจ่ายใช่ไหม เพราะนั้นมันก็จะใช้วัตต์ที่ต่ำได้นะครับแต่ก็ต้องมีหม้อแปลงมาช่วยนะ ในการที่จะมาใช้นะครับเอามาใช้กับดาวไลท์ก็มีนะ นะแต่ต้องเป็นดาวไลท์เฉพาะกับหลอดในตระกูลฮาโลเจน นะจะเป็นดาวไลท์ขนาดเล็กแล้วก็สามารถที่จะ adjust มุมนะ พวก ที่มีการประดับตกแต่งก็จะใช้ดาวไลท์ขนาดเล็กสำหรับฮาโลเจนเป็นเป็นดาวไลท์เฉพาะตัวนะเฉพาะรุ่นไปด้วยนะครับ อย่าติดตั้งฮาโลเจนเข้าใกล้กับวัตถุไวไฟ เพราะมันมีความร้อนมันก็มี ความเสี่ยงที่อาจจะเกิดการปะทุได้นะเพราะหลอดพวกนี้ความร้อนจะสูง นะครับหลีกเลี่ยงการสัมผัสจานสะท้อนแสงของฮาโลเจนเพื่อป้องกันสารที่เป็นสารสะท้อนแสงเสียหายก็คือด้านในมันนะ นะครับการใช้อุปกรณ์หรี่ไฟกับฮาโลเจน ทำได้ไหมทำได้นะครับสามารถ dim แสงได้นั่นเองแต่ก็จะมีผลตามกลับมาก็คืออายุการใช้งานหลอดก็อาจจะสั้นลงนะอะไรประมาณนั้นหรือเรามีตัว dim ที่มันเป็น dim เฉพาะสำหรับหลอดชนิดนั้นๆก็อาจจะต้องปรึกษาบริษัทที่เขาขาย นะครับว่ามีตัว dimmer ตัวไหนใช้กับ หลอดฮาโลเจนได้บ้างอะไรประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับนี่คือภาพของการจับ หลอดที่ถูกต้องนะก็คือหาพลาสติกมารองกระดาษรองผ้ามาลอง แค่นี้ก็เพียงพอครับคืออย่าเอามือผิวหนังของเราที่มีเหงื่อมีความชื้นอะไรพวกนี้มาจับตัวหลอดโดยตรง นะครับนะเพราะนั้นเวลา หลอดบางชนิดที่เขาซีเรียสพวกนี้จริงๆเขาก็จะมีผ้ามาให้เออมีแถมผ้าแถมกระดาษจับมาให้ ที่ผมเคยซื้อนะแล้วก็ค่อยเปลี่ยนนะครับอันนี้ก็คือหลอดที่เป็น หลอดแบบฮาโลเจนแบบสองขั้วนะครับ อันนี้เป็นแบบหลอดฮาโลเจนแบบขั้วเกลียวด้านเดียวนะครับ มันก็จะมีค่าของวัตต์แล้วก็ลูเมนให้เราได้เลือกใช้หลากหลายนะครับนี่เป็นหลอดร้อยวัตต์ถึงห้าร้อยวัตต์ นะครับห้าร้อยนี่น่าจะตกศูนย์ไปตัวนะเออผมเพิ่งมาเห็น นะถ้าเราเจอในหนังสือเติมศูนย์เข้าไปด้วยนะเพราะว่าวัตต์ห้าร้อยเนี่ยมันแสงเก้าร้อยห้าสิบบ่ใจเนาะมันต้องเป็น เก้าพันห้าร้อย นะเพราะนั้นศูนย์ตกไปตัวหนึ่งเด้อเติมศูนย์เข้าไปด้วยนะ ลูเมนต่อวัตต์ก็ประมาณนี้อายุการใช้งานก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็อยู่ประมาณ สองพัน ถึง สามพัน ชั่วโมงนะถ้าเทียบกับหลอดไส้ก็คือประมาณ สองถึงสาม เท่า นะครับ อันนี้ก็เป็นแบบหลอดทังสเตนฮาโลเจนแบบขั้วหัวท้าย นะก็มีตั้งแต่สามร้อยวัตต์จนถึง สองพัน นะครับ อันนี้ตามข้อมูลนะจริงๆอาจจะมีวัตต์น้อยกว่านี้ก็ได้นะเพราะผมก็ไม่ได้อัปเดตอยู่บ่อยสักเท่าไหร่นะอันนี้ต้องยอมรับ นะครับว่า ในในท้องตลาดอาจจะมีขนาดเล็กกว่านี้ก็ได้นะเป็นแบบสั้นๆนะเหมือนเมื่อกี้นะครับ เพราะฉะนั้นฟักส่องสว่างก็มีตั้งแต่ ห้าพัน ลูเมนสำหรับหลอดประมาณสามร้อย นะพอเป็นหลอด สองพัน เนี่ย สี่หมื่นสี่ เลยนะคือลูเมนสูงมาก นะครับแต่เวลาหาซื้ออ่ะมันก็หาซื้อยากใช่ไหม บางรุ่นอาจจะหาซื้อไม่ได้แล้วอะไรประมาณนั้นอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ที่ไปเจอมาก็เลยเอามาใส่เป็นตารางให้ดูนะครับว่ามันจะมีความหลากหลายของวัตต์แล้วก็ลูเมนนะถ้าเราเปรียบเทียบกันในหลอด ชนิดเดียวกันเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยวัตต์น้อยลูเมนก็น้อยวัตต์มากลูเมนก็มาก นะครับอายุการใช้งานก็ประมาณ หนึ่งพัน ถึง สามพัน ชั่วโมงใช่ไหมเห็นไหมถ้าตามข้อมูลของไอ้หลอดชนิดนี้นะ ลูเมนต่อวัตต์ก็ไม่ได้เยอะเห็นไหม สิบ ยี่สิบเนี่ยถือว่าต่ำนะถือว่ายังต่ำมากนะครับ